เพลงนี้มอบให้กับ พ่อเฒ่านะ ฝากเพลงแล้วไปถึงพ่อเฒ่า ฝากเพลงแล้วไปถึงพ่อเฒ่ามาเอาลูกสาวเจ้ากลับคืนไปสา มันมีแต่ต้อยแต่ดาขี้ข้านปั่นมาโอ้ยเป็นตะนายนอนตื่นก็สวยเรื่องว่วงเรื่องถวยแล้วบ่จับบ่บายใส่หอดคอยสักกางเกงในโอ้ยรับบ่ได้คอยงืดงืดมันเฮ็ดบ่ถูกต้องแล้วหูจักกวดห้องแน่กะบ่ว่าตื่นขึ้นมาไปสาหัวอยู่ลาน อยู่ลานถ้าอยู่ลานอยู่ลานถ้วยจานลางกะแม่นผมป่าหอกป่าห่มกับผมพับคือเก่าฝากถึงพ่อเฒ่าเอาคืนโลด เอาไปโลด เอาคืนไปเลย
ฮะ
เอาคืนไป
เอา
ฝากให้ฮอดพ่อเฒ่าฮะ
พอจนก็ย่ำยี พอมีก็อิจฉา พอลับหลังก็นินทา นี่แหละนะชีวิตคนครับ